ไปต่อกันที่กระทรวงศึกษาธิการพร้อมขับเคลื่อนสถานศึกษาทุกสังกัดร่วมโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ส่งเสริม soft skill สร้างประโยชน์ให้สังคมค่ะ นายอรรถพลสังขวาสีปลัดกระทรวงศึกษาธิการหารือร่วมกับผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ว่าด้วยเรื่องโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย ที่มีการทำข้อตกลง MOU ร่วมกัน ซึ่งแนวคิดของโครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย โดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม สอดคล้องกับพันธกิจสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการข้อที่ 1 ในเรื่องของศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและกีฬา ซึ่งอยู่ในแผนการศึกษาแห่งชาติ 20 ปีของกระทรวงศึกษาธิการ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทยเป็นโครงการต่อเนื่องของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ในการสร้างจิตสำนึกในการป้องกันประเทศ และรักษาความมั่นคง สร้างสำนึกและการมีส่วนร่วมของประชาชนต่อสาธารณะ โดยโครงการนี้มีเป้าหมายเป็นเยาวชนอายุ 15-25 ปี ซึ่งเป็นพลังที่สำคัญต่ออนาคตของชาติ เน้นสร้างการมีส่วนร่วมของเยาวชน ส่งเสริมวินัยคุณธรรมจริยธรรม มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รู้จักตนเอง ตลอดจนรู้จักประเทศ และมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ พร้อมไปประกอบอาชีพ โดยเราจะทำงานควบคู่กันไปเพื่อส่งเสริมกิจกรรมที่เด็กจะได้ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ตามความสนใจและความถนัดให้เกิดประโยชน์กับสังคม ด้วยการเปิดเวทีให้เยาวชนได้ร่วมสะท้อนแนวคิด มุมมองต่อสถานการณ์บ้านเมือง ผ่านหัวข้อที่กำหนดเพื่อให้ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวด ซึ่งในแต่ละปีจะกำหนดหัวข้อและกิจกรรมการประกวดให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในห้วงเวลานั้นสำหรับปี 2566 โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย เปิดรับสมัครพร้อมส่งโครงการเข้าร่วมพิจารณาได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 มิถุนายน 2566 ชิงรางวัลเงินสด เพื่อนำไปดำเนินโครงการให้เป็นจริง รวม 440,000 บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ www.jitsamnuekrakmuangthai.com หรือที่ Facebook จิตสำนึกรักเมืองไทยค่ะ